หนึ่งนาทีกับกปถ.
กรมการขนส่งทางบกจัดการด้านอาคารสถานที่และสิ่งอำนวยความสะดวกในหน่วยงาน เพิ่มความถี่ในการทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรคพื้นที่ให้บริการภายในสำนักงานขนส่ง โดยเฉพาะจุดที่มีการสัมผัสบ่อยครั้งเช่นเคาน์เตอร์บริการที่จับประตู ราวบันได ปุ่มกดลิฟต์ เป็นต้น ส่วนการให้บริการด้านทะเบียนและภาษีรถที่สำนักงานขนส่งยังคงเปิดให้บริการปกติ โดยประชาสัมพันธ์ให้เจ้าของรถยนต์ที่มีอายุการใช้งานไม่เกิน เจ็ด ปี และรถจักรยานยนต์ที่มีอายุการใช้งานไม่เกิน ห้า ปี ให้ใช้บริการชำระภาษีรถประจำปี ผ่านช่องทางออนไลน์ ที่เว็บไซต์ e s e r v i c e dot d l t dot g o dot t h ส่วนรถที่ไม่สามารถใช้บริการชำระภาษีประจำปี ผ่านช่องทางออนไลน์ แนะนำให้ใช้บริการเลื่อนล้อต่อภาษี Drive Thru for Tax ชำระภาษีได้โดยไม่ต้องลงจากรถ
ด้วยความปรารถนาดีจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก